กว่า Dojin 110% Grade A Chinese copy. Sure 110. Dojin 10%. ก็ได้มาทำหนังสั้นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันจะน่าอายกว่าเรื่องที่แล้วนิดนึงเพราะว่ามันจะน่าอายตรงที่เกาไข่อ่ะ ก็ยอมรับว่าน่าอายแต่ว่ายังไงเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานและรอยยิ้มของเพื่อนๆในอัสสัมแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยได้เห็นรอยยิ้มอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนการทำบุญอย่างหนึ่งจะทำให้แบบผู้อื่นได้ดีใจในการกระทำของเราถึงแม้ว่ามันจะน่าอายแต่ก็ดีอ่ะก็รู้สึกดีนะแล้วแบบช่วงนี้ก็พยายามเข้านิเทศอะไรอย่างนี้ก็เลยหาทำเรื่องแปลกๆอย่างนี้ไปเรื่อยเรื่องโฆษณาอะไรตลกๆแต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นกระป๋องมาจากเมืองจีนที่เพื่อนเอามาให้ก็กลัวเจ้าของบริษัทเขาจะมาเอาเรื่อง <laughs> แต่เขาคงไม่เห็นหรอกแต่ว่าดีใจมากที่ได้เป็นตัวเอกในเรื่องนี้ก็ดีใจดีแถมแปลกดีด้วยแปลกจากคราวก่อนเรื่องแรกก็แปลกแล้วก็รอติดตามชมเรื่องสั้นอื่นๆด้วยกันนะครับก็จะมีLET'zทั้งนั้นแหละครับที่จะมาทำเรื่องสั้นบ้าๆบอแบบนี้ก็อยากให้ทุกคนที่ดูคลิปของเราที่ผ่านมาสองสามเรื่องแล้วเนี่ยก็ขอให้ติดตามนะครับจะมีทั้ง MV แล้วก็เรื่องสั้นที่ซึ่งสามารถจะเป็นเรื่องตลกแต่ว่าไม่เคยคิดที่จะทำดราม่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าอาจจะทำไม่แน่แล้วก็จะขอให้ทุกคนติดตามกันแล้วกันนะครับ
ครับสำหรับคลิปวิดีโอที่เราสร้างขึ้นมานี้ครับก็สร้างมาเพื่อความบันเทิงครับอยากให้ผู้ที่มาดูเราเนี่ยได้รับความบันเทิงครับหรือว่าถ้าเกิดว่าไม่ชอบหรือว่าอยากแนะนำติเตียนอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนี้นะครับยังไงก็ถ้าเกิดยังไม่ฮาเราก็ไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำกันเลยครับ
เฮ้ยโต๊ะจีนอุ้ยไอ้เหี้ยกระป๋อง
ไม่ต้องพูดเลย
dojin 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 เฮ้ยแม่งเดี๋ยวเอาฉากนี้ใหม่ dojin 10%
เกงในพ่อมีฝรั่ง
เอาใหม่ dojin 10%
บอกไม่ดูโต๊ะจีน
เฮ้ยมึงอย่าเอาคลิปนี้ลงนะมึง
ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เอาใหม่นะ เมื่อกี้ไม่ติดสเลด
เอาเลยแล้วแต่มึง
ครับสำหรับคลิปวิดีโอที่เราทำมานี้นะครับ ก็เพื่อว่าจะสร้างเพื่อให้ความบันเทิงเพื่อ
เลย
ครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอที่เราทำมาเนี่ยครับ ไม่ได้ทำมาเพื่ออะไรไม่รู้